สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ทำแบบฝึกหัด exercise ที่ สอง นะครับ เรื่อง linear system ไปข้อที่ หนึ่ง เลยนะครับ ข้อที่ หนึ่ง เนี่ย โจทย์กำหนด math model มาให้ก็คือ yt เท่ากับ สามคูณ xt บวก สอง ก็คือ step แรก แล้วก็ input ให้ input เป็น xt นะ output ก็จะมาเป็น yt เท่ากับ สาม คูณ input จะเป็น สาม คูณ xt บวก สอง นะฮะ step ที่ สอง เราจะทำการขยายสัญญาณโดยการคูณ a เข้าไป ก็ได้เป็น ax หนึ่ง t เป็น input ก็ได้ output ออกมาเป็น yt เท่ากับ สาม คูณ input ซึ่ง input ของเราก็เป็น ax หนึ่ง t จะได้เป็น สาม คูณ ax หนึ่ง t บวก สอง step ที่ สาม เราจะทำการ ป้อนสัญญาณอีกตัวหนึ่ง เป็น bx สอง t เข้ามาเป็น input นะ ก็ได้ output ออกมาเป็น yt เท่ากับ สาม คูณ bx สอง t บวก สอง อ่ะ output ออกมา สอง ตัวนะครับ step ที่ สี่ เราจะทำการป้อน input เข้าไปพร้อมกันทั้ง สอง ตัว ก็คือ ป้อนทั้ง ax หนึ่ง แล้วก็ bx สอง เข้ามาเป็น ax หนึ่ง t บวก bx สอง t นะ เป็น input output ก็จะได้เป็น yt เท่ากับ สาม คูณ input ก็คือ สาม คูณ a x หนึ่ง t บวก bx สอง t แล้วก็บวกด้วย สอง ซึ่งเราจะทำการตรวจสอบว่า มันเท่ากัน อ่า มันสองกรณีเนี่ย เท่ากันกับ กรณี output ของกรณีด้านล่างไหมนะ ก็คือ เอา output ของกรณี ax หนึ่ง บวกกับ output ของกรณี bx สอง ก็ได้เป็น สาม ax หนึ่ง t บวก สอง บวกด้วย สาม bx สอง t บวก สอง ซึ่ง output ของ กรณีที่เราป้อนพร้อมกันเข้าไปทั้งสอง output นะครับ จะได้ว่าเป็น สาม ax หนึ่ง บวก bx สอง t ปิดวงเล็บนะ แล้วบวกด้วย สอง ซึ่งกรณีเนี้ย จะพบว่า มันมีพจน์ นี่ไม่เท่ากันนะฮะ ดังนั้นเราก็สรุปได้ว่า math model นี้ของโจทย์ข้อนี้เป็นแบบ non-linear นะฮะ ข้อต่อมาข้อ สอง โจทย์กำหนด math model มาเป็น yt เท่ากับ x กำลังสอง t นะฮะ step แรกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ให้ input เป็น xt output ก็จะมาเป็น yt เท่ากับ input กำลังสองก็จะเป็น x ทั้งหมดกำลังสอง t นะฮะ step ที่ สอง เราทำการขยายสัญญาณ โดยการคูณ a เข้าไปเป็น ax หนึ่ง t input เข้าไป ได้ output ออกมาเป็น yt เท่ากับ input ทั้งหมดกำลังสองนะจะเป็น a x หนึ่งทั้งหมดกำลังสอง t ได้ output ออกมาแล้ว step ที่สามนะทำการป้อน input เข้าไปอีกหนึ่งตัวก็คือ bx สอง t ก็ได้ output ออกมาเป็น yt เท่ากับ bx ทั้งหมดกำลังสอง t นะฮะ ต่อมาเราจะทำการป้อน input เข้าไปพร้อมกันทั้งสองตัวนะครับ เป็น ax หนึ่ง t บวก bx สอง t output ก็จะออกมาเป็น yt เท่ากับ input ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมครับ ได้เป็น input ก็คือ ax หนึ่ง t บวก bx สอง t ทั้งหมดกำลังสอง ซึ่งเราจะตรวจสอบว่ามันเป็น non linear หรือ linear ก็โดยการเอา output ของสองกรณี ที่เราทำการขยายสัญญาณมาบวกกัน ได้เป็นอย่างนี้นะ ว่าเรามาตรวจสอบว่ามันเท่ากันกับ output ของกรณีที่เราป้อน input เข้าไปพร้อมกันทั้งสองตัวไหม ซึ่งเราพบว่าเมื่อกระจายทำการกระจายพจน์นี้ออกมา พบว่ามันจะมีพจน์นี้ที่แตกต่างจากพจน์ฝั่งนี้นะ ก็แสดงว่ามันไม่เท่ากัน แสดงว่า math model ของข้อนี้เป็นแบบ non-linear นะครับ ต่อมาข้อที่สาม math กำหนด math model มาเป็น yt เท่ากับ e ยกกำลัง xt นะคือ input เป็นเท่าไหร่ก็จะเอามาเป็นเลขชี้กำลังของตัว e นี่นะหา step แรกให้ input เป็น xt output ก็จะออกมาเป็น yt เท่ากับ e ยกกำลัง input ก็คือ e ยกกำลัง xt step ที่สองทำการขยายสัญญาณก็เป็น a x หนึ่ง t เป็น input ได้ output ออกมาเป็น yt เท่ากับ e ยกกำลัง a x หนึ่ง t ก็ได้ output ออกมา ต่อมาป้อน input อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น b x สอง t output ก็จะออกมาได้เป็น yt เท่ากับ e ยกกำลัง b x สอง t นะก็ได้ output ออกมาสองตัวนะครับ ต่อมา เราทำการป้อน input เข้าไปพร้อมกันทั้ง สอง ตัว จะเป็น ax หนึ่ง t บวก bx สอง t output ที่ออกมาเป็น e ยกกำลัง input ใช่ไหมครับ e ยกกำลัง input ก็คือ e ยกกำลัง ax หนึ่ง t บวก b x สอง t ซึ่งเราก็จะตรวจสอบครับโดยเอา output ของ สอง เคสนี้มาบวกกัน ว่ามันจะเท่ากับ output ของเคสนี้หรือเปล่า ซึ่งเราพบว่า เมื่อเอา output สอง เคสนี้มาบวกกัน เพราะว่ามันไม่เท่ากันนะ เพราะว่า e ยกกำลัง ax หนึ่ง t บวกกับ e ยกกำลัง bx สอง t นะ มันไม่เท่ากันกับนี้นะครับ เพราะว่ามันจะกระจายไม่ได้ เพราะว่าตัวเลขชี้กำลัง มันไม่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ฝั่งนี้มี e ยกกำลังตั้งสองพจน์ แต่ว่าฝั่งนี้มี e ยกกำลังแค่พจน์เดียวแปลว่ามันไม่เท่ากัน ก็สรุปได้ว่า math model ของข้อนี้เป็นแบบ non linear ครับผม ต่อมาข้อที่ สี่ โจทย์กำหนด math model ให้มาเป็น yt เท่ากับ diff xt by dt บวกด้วย ห้า คูณกับ xt บวก สิบ มี สาม พจน์นะ โดยขั้นแรก step แรก แล้วก็กำหนด input เป็น xt ก็จะได้ output ออกมาเป็นว่า yt เท่ากับ diff ของ input คือ diff xt by dt บวกด้วย ห้า คูณ input ก็เป็น ห้า บวก xt แล้วก็บวกด้วย สิบ นะครับ ต่อมาทำการขยายสัญญาณ แล้วก็ป้อน input เข้าไปนะ เป็น input เป็น ax หนึ่ง t output ก็จะออกมาได้ yt เท่ากับ diff ของ input ก็คือ diff ของ ax หนึ่ง t by dt บวกด้วย ห้า คูณ input ก็คือ ห้า คูณ ax หนึ่ง t บวก สิบ ก็จะได้ output ออกมาเป็นดังนี้ ต่อมาเราป้อน input อีกหนึ่งตัวก็คือ bx สอง t เข้าไป ก็ได้ output ออกมาเป็น yt เท่ากับ diff ของ input ก็คือ diff ของ bx สอง t by dt บวกด้วย ห้า คูณด้วย input ก็คือ ห้า คูณ bx สอง t ก็บวกด้วย สิบ ต่อมาเราทำการป้อน input เข้าไปพร้อมกันทั้ง สอง ตัวนะครับ ก็คือป้อน input ax หนึ่ง t แล้วก็บวกด้วย input bx สอง t output ที่ออกมาจะได้เป็น yt เท่ากับ diff ของ input input ของเราในที่นี้ก็เป็น ax หนึ่ง t บวก bx สอง t นะครับก็จะเป็น diff ของ input บวกด้วย ห้า diff เอ้ยขอไปครับ เป็น ห้า คูณ input ก็คือ ห้า คูณกับ ax หนึ่ง t บวก bx สอง t ทั้งหมดวงเล็บแล้วก็บวกด้วย สิบ นะครับ ทำการตรวจสอบโดยเราเอา output ของ สองกรณีเนี้ยมาบวกกัน ว่ามันจะเท่ากับ output ของกรณีที่เราป้อน input เข้าไปพร้อมกันทั้งสองตัวไหมก็พบว่าเมื่อเอาสองพจน์เนี่ยสอง output สอง output เนี่ยมาบวกกัน พบว่ามันมีพจน์ที่ไม่เท่ากันก็คือ พจน์ที่เนี่ยนะอันนี้ สิบ บวก สิบ ได้ ยี่สิบ ฝั่งนี้ได้ ยี่สิบ แต่ฝั่งนี้ได้ สิบนะครับเนี่ยมีพจน์นี้ที่ไม่เท่ากัน แต่พจน์อื่นมันเท่ากันนะฮะก็เป็น diff พจน์นี้ diff พจน์นี้เท่ากัน diff พจน์นี้กับ diff ขอไป diff พจน์นี้กับ diff พจน์นี้เท่ากันอ่าแล้วก็ diff พจน์นี้กับ diff พจน์นี้เท่ากัน diff พจน์นี้กับเอ้ยไม่ใช่ครับขอไปคูณพจน์นี้กับพจน์นี้เท่ากันอ่าแต่ว่ามีสองพจน์นี้ที่ไม่เท่ากัน เพราะพจน์นี้ได้ ยี่สิบ พจน์ฝั่งนี้ได้แค่ สิบ มันไม่เท่ากัน ก็จะสรุปได้ว่า math model นี้มันเป็น non linear นะครับผมอ่าครับ